คุณรู้ไหมครับว่ากระเป๋าใบเล็กๆแค่นี้จะสามารถช่วยป้องกันและยับยั้งอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นมูลค่าหลายล้านของคุณได้ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในไลน์ผลิต หรือว่าเป็นช่างซ่อม maintenance เป็นต้นนะครับ กระเป๋าใบนี้จะตอบโจทย์กับคุณสุดๆ และตอบโจทย์แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Ultimate Plus Supply วันนี้นะครับผมจะมา unbox ตัวของชุดวัสดุดูดซับแบบเคลื่อนที่เร็วรูปแบบของกระเป๋านะครับยี่ห้อ BRADY จากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยก่อนที่เราจะไป unbox กันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าตัววัสดุดูดซับเนี่ยมันคืออะไรกันนะครับตัววัสดุดูดซับเนี่ยเป็นอุปกรณ์ safety ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการดูดซับของเหลวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำมันหรือว่าแม้แต่สารเคมีอันตรายก็ตามนะครับโดยการดูดซับเนี่ยจะแบ่งออกเป็นประเภทเป็นสีสีนะครับผมโดยจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกัน สีแรกก็คือสีขาว ตัวนี้เนี่ยจะใช้ในการดูดซับน้ำมันอย่างเดียวนะครับเวลาที่โดนน้ำเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับเม็ดบัวนะครับเป็นหยดน้ำบนใบบัวไม่ดูดซึมเข้าไป สามารถนำไปดูดซับน้ำมันบนผิวน้ำได้ ตัวที่สองนะครับผมเป็นสีเทา สามารถดูดได้ทั้งน้ำน้ำมันหรือแม้แต่สารเคมีทั่วไปนะครับตัวที่สามสีเขียวนะครับใช้ในการดูดซับสารเคมีอันตราย หรือว่าสารเคมีเข้มข้น ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในงานห้องแลบนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สี่จะเป็นตัววัสดุดูดซับสีเหลือง คุณสมบัติเนี่ยจะเหมือนกับตัวสีเขียวเลยนะครับใช้ในการดูดซับสารเคมีเข้มข้น สารเคมีอันตราย แต่มักจะใช้เกี่ยวกับงาน safety นะครับผมงานความปลอดภัย โดยการที่เรานำตัวของวัสดุดูดซับเนี่ยมาจัดอยู่ในเซตเคลื่อนที่เร็วแบบนี้นะครับผมข้อดีก็คือเวลาที่เกิดเหตุในหน้างานเนี่ยคุณเนี่ยสามารถที่จะหยิบเจ้าตัววัสดุดูดซับ สมมุติว่าคุณมีแบบกระเป๋านะครับคุณสามารถที่จะพกพาตัวของวัสดุดูดซับเนี่ยไปในหน้างานได้เลยอย่างรวดเร็วนะครับแบบฟิวไปถึงหน้างานได้เลยนะครับผมและข้อดีอีกอย่างหนึ่งในเมื่อคุณมีอุปกรณ์อยู่ข้างในแล้ว คุณไม่จำเป็นที่ต้องเสียเวลาในการค้นหาอุปกรณ์ที่จะต้องนำไปใช้กับหน้างานนะครับเพราะว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ที่คุณต้องการอยู่แล้วทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง โดยตัวที่เราจะมา unbox กันในวันนี้นะครับผมจะเป็นยี่ห้อ BRADY อย่างที่บอกไปนะครับโดยรหัสสินค้าของตัวนี้เนี่ยจะเป็น เอส เค โอ พี พี ซึ่งก็คือจะเป็นชุดวัสดุดูดซับแบบกระเป๋าสำหรับงานดูดซับน้ำมันอย่างเดียวนะครับเป็นสีขาวที่ผมบอกไปขั้นต้น นะครับปริมาณดูดซับทั้งหมดตัวนี้จะอยู่ที่ห้าแกลลอน นะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับผม เริ่มมาเราเจออะไรครับ เป็นวัสดุดูดซับสีขาวนะครับผมจำนวน สิบ แผ่น ซึ่งตัวแบบแผ่นเนี่ยเราจะใช้ในการดูดซับตัวของน้ำมันทั่วไปนะครับผมอาจจะเป็นน้ำมันตามพื้น หรือว่าจะเป็นน้ำมันที่อยู่บนตัวของอุปกรณ์เครื่องจักรนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้เลย ตัวต่อมานะครับผมก็คือเป็นวัสดุดูดซับแบบท่อนนะครับ เราจะได้ทั้งหมด สอง ท่อนด้วยกัน ความยาวของท่อนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ บนตัวก็จะมีเขียนว่า เอส พี ซี อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับงานที่อาจจะเป็นการจำกัดบริเวณตัวของน้ำมันที่รั่วไหลนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ไหลไปจุดอื่น หรือว่าแม้แต่งานที่ต้องมีการเข้าซอกเข้ามุมนะครับ ตัวของวัสดุดูดซับแบบท่อนเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ดีในตรงนั้นเลย ต่อมานะครับ เราเจอกันกับตัวของถุงมือไนไตรสีเขียวหนึ่งคู่นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการเข้าไปเก็บกู้ตัวของของเหลวเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมีถุงมือ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าตัวที่มันรั่วไหลออกมาเนี่ยมีอันตรายแค่ไหนนะครับ หรือต่อให้เรารู้เนี่ยป้องกันไว้ดีกว่าแก้แน่นอนครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นถุงสำหรับใช้ในการทิ้งวัสดุดูดซับที่เราใช้แล้วนะครับผมจำนวนหนึ่งใบ เป็นถุงสีเหลืองนะครับผมซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าในนี้เนี่ยมีขยะที่มีความอันตรายอยู่นะครับผมให้คนที่เก็บขยะเนี่ยเขารู้ และนี่ครับผมเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมว่าเจ้าตัวเซตวัสดุดูดซับเนี่ยต้องใช้งานยังไงนะครับจะมีขั้นตอนบอกเรียบร้อยเลย และชิ้นสุดท้ายที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมก็คือเป็นถุง พี วี ซี แบบมีซิปหูรูดนะครับผมให้เราเนี่ยสามารถที่จะพกพาไปยังที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วนะครับอ่ะอย่างที่เห็นไปนะครับผมว่าหลังจากที่ผมแกะออกมาเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด หก อย่างจุกๆด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คืออะไรตัวกระเป๋านะครับ อย่างที่สองเป็นตัวของวัสดุดูดซับแบบแผ่นที่ได้ถึง สิบ แผ่น อย่างที่สามก็คือแบบท่อนทั้งหมด สอง ท่อน อย่างที่สี่ถุงมือไนไตรสีเขียวนะครับหนึ่งคู่ อย่างที่ห้าเป็นตัวของถุงขยะสีเหลืองหนึ่งใบนะครับ และอย่างสุดท้ายเป็นคู่มือการใช้งานตัวของวัสดุดูดซับอย่างถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณสนใจในตัวของวัสดุดูดซับแบบเคลื่อนที่เร็วของ BRADY นะครับ สามารถติดต่อมายังได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อัลติเมทพลัสออนไลน์ ดอท คอม หรือว่าช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากทุกคนดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ultimate Plus ของเราด้วย แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ